รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้แขกอยู่ที่กาดหลวงเมืองเชียงตุงนะคะ กาดหลวงจะมีทุกๆวัน คุณผู้ชมระวังนิดนึงว่าเขาจะหยุดเดือนละ1ครั้งนะคะในวันพระใหญ่คือวันขึ้น15ค่ำลองเช็คดูดีๆถ้าจะมากาดหลวงเชียงตุงนะคะจะหยุด1ครั้งกาดหลวงเชียงตุง เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ดึงดูดสุดๆแล้วโดยเฉพาะสำหรับคนช่างกินแล้วก็คนที่อยากสรรหาอาหารที่สดใหม่เป็นธรรมชาติที่นี่ยังคึกคักมีชีวิตชีวามากเพราะว่าคนทุกชาติพันธุ์ทุกชนเผ่าที่อยู่รอบๆเมืองเชียงตุงรวมทั้งคนในเวียงเชียงตุงเองนะคะที่ทำอาหารชนิดต่างๆหรือว่ามีผักมีผลไม้ในไร่ในสวนของตัวเองแขกอยากจะมาเริ่มพาคุณผู้ชมไปจ่ายตลาดกันที่เอกลักษณ์ของกาดเชียงตุงนั่นก็คือการกินข้าวหลากหลายนะคะแล้วก็กินข้าวโดยกับ กิน น้ำพริกด้วย เป็นข้าวที่แบบเห็นแล้วเราจะแบบตื่นเต้นอะแขกไม่รู้คุณผู้ชมตื่นเต้นหรือเปล่าแต่แขกเห็นข้าวแบบนี้แล้วตื่นเต้นเอาละค่ะ แขกซื้อแล้วหลายอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันเลยแล้วดูว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหนกับกาดหลวงเวียงเชียงตุงค่ะ
อันนี้เดี๋ยวหนู
อันนี้คือไข่ไก่บ้านนะคะ เป็นไข่ธรรมชาติน่ารักมาก แล้วแขกจะเห็นไข่แบบนี้แล้วจะต้องซื้อ เดี๋ยวจะเอาไปให้ที่โรงแรมทำไข่ดาวให้กินตอนเช้าค่ะ ตาใดเจ้าแม่ ตาใดเจ้า 2 เหง 5 2,500 จาร์ดค่ะ เอาเลยเนาะ มายอมแล้วเนาะ 2,000 มาได้กะ ได้ อันนี้แม่เลี้ยงคนเดียว เลี้ยงคนเดียวก่อไก่อะเลี้ยงที่บ้านคนเดียวเลยอี้ จุก้า <laughs> จุก้า อันนี้อะอย่างเจ้า สีแดงนี่อะอย่างอะ กล้วย ขนมกล้วยกะ แล้วมันใหญ่ว่าสีแดงอะ สีของอะอย่าง สีกล้วยกะ และสีเหลืองนี่เหรอ
ฟักทองอ่ะ ฟักทองอ่ะ
ฟักทอง แล้วนี่อะอย่างเจ้า
เออฟักกซุน
เพิ่นเอาไปย่าได้กินอะ
ไป จกกินสาจิน
ทำสลัด เอาไปยำ เอาไปทำสลัดค่ะ ไปขูดเป็นฝอยๆ แต่แขกไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผักนี้ยังไม่รู้จัก ชื่ออะอย่างก็
ไม่รู้จักอ่ะ ฟักหัวซุน
หัวซุน
เออฟักหัวซุน เออ
ยอมแพ้
อันน่ะเขาไม่ได้ว่าฟักสังกับฟักกะลำแหมไทยเขาว่าฟักกะลำ
คนไทยว่าผักกะหล่ำ
กะลำ เขากาเขาช้างหลังกาลมบุ้ย
อันนี้เป็นเต้าหู้ขนนะคะ เอาไปกินเหมือนเต้าหู้ยี้ค่ะ คือกินกับข้าวต้ม หรือไม่ก็เอาไปหมักกับเกลือผงชูรส แล้วก็เอาไปทอด ถามว่าทำยังไงนะคะ ให้มีขนขึ้นที่เต้าหู้แบบนี้ ก็คือว่าเอาเต้าหู้ขาววางตะกร้าไว้ แล้วก็ห่มด้วยฟางข้าวนะคะ ห่มกี่วันเจ้า ห่มเอาเต้าหู้ไปห่มในฟางข้าว4 คืนนะคะ ขนก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ยังไม่เคยกินค่ะ แล้วจะกล้ากินไหม เหมือนชีสที่มันลาขึ้นเนาะ เหมือนชีสเลยค่ะ แล้วมันนุ่มๆแบบ แล้วมันเหมือนข้างในมันจะเป็นครีมแล้วอ่ะ เอาซื้อ1ก้อน นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอแนะนำว่าถ้ามาตลาดเชียงตุงนะคะ ให้ซื้อสิ่งนี้กลับไปกินที่บ้าน มันคือซาลามี่เนื้อแพะค่ะ อร่อยมาก เอาไปย่างไฟนะคะ แล้วทุบเป็นฝอยๆ ไม่ต้องบอกนะคะว่าให้กินกับเครื่องดื่มอะไร เพราะว่าจะโดนเซ็นเซอร์ค่ะ <laughs> แต่อร่อยจริงๆ เอาไปทำยำเนื้อแพะแห้งก็อร่อยค่ะ ก็ได้เจ้า อุ้ยผักดอง โอ้ยน่ากินขนาดเลย ขอจิ้มหน่อยได้ก็เจ้า ผักกาดเป็นผักกาดดองน้ำซาวข้าวค่ะคุณผู้ชม ล้ำขนาด ชิมทุกอย่าง คือคนเชียงตุงเขาบอกว่าผักเมืองไทยอ่ะเอามาดองยังไงก็ไม่อร่อย เพราะว่ามันมีกลิ่นยาฆ่าแมลงค่ะ ไม่เหมือนผักที่นี่เป็นกลิ่นเขียวๆผัก กลิ่นธรรมชาติ รสอ่อนมาก รสชาติกำลังดีปอละเจ้า ปอละเจ้า คุณผู้ชมคะใครอาจจะดูเหมือนคนบ้าเล็กน้อยว่าทำไมมาซื้อกระเทียม คือกระเทียมที่เชียงตุงนะคะ เป็นกระเทียมออร์แกนิกจริง คือที่นี่เขาปลูกกระเทียมเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรเลย แล้วกระเทียมที่นี่เวลาเอาไปเจียว มันหอมมากมากมาก แขกจะดูเป็นคนบ้าหิ้วกระเทียมขึ้นเครื่องบินก็ยอมค่ะ อันนี้พันจานนะคะ คือประมาณ 20 กว่าบาทค่ะ แล้วก็แพคเกจจิ้งน่ารักมาก จริงๆแล้วอยากซื้อเยอะกว่านี้ หรือจะแอบมาซื้ออีก เพราะว่ากลัวถูกคอรหาว่าทำไมซื้อกระเทียมกับ ถุงมาใส่แล้วแม่ อ๋อใส่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวมันติ้วเปียกฝนเนาะ คุณผู้ชมคะที่เชียงตุงนะคะ อาหารที่คนกินกันเยอะมากก็คือก๋วยเตี๋ยว แต่ที่นี่ค่ะไม่มีโรงงานทำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่นี่ค่ะ ยังทุบทุบทุบด้วยสิ่งนี้
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631 ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631
คุณผู้ชมคะที่เชียงตุงนะคะ อาหารที่คนกินกันเยอะมากก็คือก๋วยเตี๋ยว แต่ที่นี่ค่ะไม่มีโรงงานทำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่นี่ค่ะ ยังทุบทุบทุบด้วย สิ่งนี้ หนักมาก ใช้สิ่งนี้นะคะ ทุบเนื้อเป็นก้อนๆทุบจนกว่ามันจะเหนียวจะนุ่ม แล้วจึงเอาไปปั้นเป็นลูกๆนะคะ ต้มแล้วก็เป็นลูกชิ้นสดๆ ขายกันอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วเป็นรสชาติเนื้อล้วนๆ 100% บอกได้เลยค่ะ ไม่ลงอ่ะ คือถ้าจะลองสับอ่ะ ใครจะลองสับนะ อย่างนี้ใช่ไหม หนักมากอ่ะ หนัก หนักมาก ไม่ขึ้น ข้างซ้ายไม่ขึ้น ได้แค่นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นตาชั่งนะคะสำหรับชั่งถั่วเน่าขายน่ารักมากเลยไซส์เท่ากับถั่วเน่าพอดีพอดีเลย มันฮ้องน้ำหนักมันอย่างใดเจ้าเวลาเราเอาถั่วเน่าใส่
อ๋อน้ำหนักมันขันหนึ่ง
ข้างอันนี้กี่จ้อย
อันนี้ขันหนึ่งค่ะอันนี้ขันหนึ่ง อันนี้ใส่นี่ขันหนึ่งค่ะ
1,100
อ๋อขันหนึ่ง
อันนี้พันจาร์ด
อ๋อนี่500จ้า
500จาร์ดแต่ว่าห้องหน่วยเป็นพัน
อ๋อ
อันนี้พันไออย่างอะเจ้าเนี่ย
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นขันหนึ่งขันหนึ่ง
ขันหนึ่งหนึ่งขันอ๋อหนึ่งขัน น้ำหนักนะคะน้ำหนักถั่วเน่าเรียกเป็นหนึ่งขัน อันนี้นะคะสองขันหนักสองขันหนักสองขันก็คือ 1,500 จาร์ดก่อประมาณกี่บาทฮะ30 บาท
30เท่าไหร่อ่ะ30 บาทอ่ะ
ประมาณ30 บาทเนาะ35 40 บาท
40 บาท
อันนี้คือประมาณ40 บาทค่ะ
มาเที่ยวอ่ะ เออมาเที่ยวอ่ะ
เดินตลาดจนหมดแรงแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อหมดแรงนะคะเราก็ต้องเติมพลังกันด้วยกาแฟร้อนๆโรตีอร่อยๆที่เชียงตุงค่ะมีร้านโรตีโอ่งนะคะชื่อดังเลยแหละใครๆก็ต้องมากินโรตีโอ่งที่นี่เมื่อเป็นโรตีโอ่งค่ะแป้งเขาจะกรอบนอกนุ่มในนะคะเหมือนพิซซ่าแป้งบางๆแล้วก็หอมกลิ่นไม้กลิ่นควันไฟเนื่องจากเป็นเตาอบที่ยังใช้ฟืนอยู่นะคะเช่นเดียวกับอาหารที่เชียงตุงหลายๆอย่างที่ยังปรุงด้วยเตาฟืน แต่โรตีไม่ใช่โรตีนะคะโรตีค่ะไส้ที่แขกชอบมากก็คือไส้ถั่วขาวบดไม่ใส่น้ำตาลนะคะจะมีรสหวานอ่อนๆแล้วก็หอมกลิ่นถั่วและกินกับกาแฟโบราณค่ะใส่นมข้นใส่คอฟฟี่เมดเยอะๆค่ะหวานๆ กินแล้วก็หายหนาวอุ่นท้องนะคะแล้วก็พร้อมที่จะไปสำรวจเมืองต่อไปได้ค่ะ คุณผู้ชมคะอาหารที่จะต้องกินที่เชียงตุงนะคะมีอยู่ร้านหนึ่งแขกอยากแนะนำเลยอยู่ใกล้ๆวัดป่าแดงค่ะเป็นอาหารไทยเขินนะคะสิ่งที่แนะนำอยากจะให้ลองชิมแคบหมูขอยกแคบหมูให้ดูหน่อยได้ไหมคะแคบหมูร้านนี้อร่อยมากกินให้ดูเลยดีกว่าขอกินชิ้นหนึ่งนะคะ มีแคบหมู มีน้ำพริก แล้วก็มีน้ำพริกพม่า แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็น คั่วของปอดหมูผัดพริก แขกไม่พูดอะไรมากแล้ว เราไปเจาะอาหารทีละจานแล้วกินกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเมืองไหนเราก็ต้องกินของอร่อยของเมืองนั้นใช่ไหมคะแล้วอาหารก็บ่งบอกถึงวัฒนธรรมถึงวิถีชีวิตของคนที่นั่นค่ะคุณผู้ชมมาเชียงตุงก็ต้องกินอาหารไทยเขินนะคะแล้วร้านอาหารไทยเขินที่วัดป่าแดงที่แขกอยากจะแนะนำนะคะ วันนี้มีน้ำพริกผักชีค่ะ เป็นน้ำพริกหนุ่มแต่ว่าใส่ผักชีเข้าไปเยอะๆเลยนะคะแล้วผัก พริกหนุ่มที่นี่ไม่ล้อเล่นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ว่า จะอร่อยขนาดไหน กินสักขนาดนี้นะคะ อร่อยมาก เผ็ดมากแล้วเป็นพริกหนุ่มที่ใส่ถั่วเน่าค่ะ หอมพริกสุดๆกินแล้วระลึกชาติเลยอ่ะลืมน้ำพริกหนุ่มเชียงใหม่ไปได้เลยนะคะไม่อาจจะเรียกน้ำพริกหนุ่มว่าน้ำพริกอีกต่อไปอันนี้คือน้ำพริกของแท้ ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้คือห่อหมกสมองหมูค่ะเป็นอาหารไทยเขินอีกเช่นกันซึ่งไทยเขินที่เชียงใหม่ก็มีอาหารแบบนี้อาหารอย่างเดียวกันเลยนะคะคือเรากินสมองหมูคลุกกับเครื่องเทศต่างๆห่อใบตองแล้วก็ปิ้งค่ะ ห่อหมกสมองหมู ส่วนอันนี้นะคะเป็น ผักกาดดองบดละเอียดแล้วก็ตำกับพริกป่นใส่มะแขวนเรียกว่าน้ำพริกน้ำผักค่ะและแน่นอนนะคะคนไทยเขิน ทั้งที่เชียงตุงทั้งที่เชียงใหม่เชียงรายจะต้องมีอาหารชนิดนี้นะคะเป็นกับแกล้มอยู่เสมอนั่นก็คือแคบหมูค่ะแต่แคบหมูที่นี่จริงจังมากคุณผู้ชมเหมือนหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆไม่พูดแล้วเนาะ กินกันเลยดีกว่าค่ะ ที่เชียงตุงค่ะ คนเชียงตุงจะเป็นคนที่จริงจังกับการกินของกินเล่นมาก แขกได้ยินมาว่าคนเชียงตุงบางคนไม่กินข้าวเป็นมื้อๆเลยนะคะ แต่กินของกินเล่นไปเรื่อยๆทั้งวัน
ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631 ไทยแอร์เอเชีย X ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น King Power เข้าใจนักเดินทาง โทร 1631
ที่เชียงตุงค่ะ คนเชียงตุงจะเป็นคนที่จริงจังกับการกินของกินเล่นมาก แขกได้ยินมาว่าคนเชียงตุงบางคนไม่กินข้าวเป็นมื้อๆเลยนะคะ แต่กินของกินเล่นไปเรื่อยๆทั้งวัน แล้วตรงนี้นะคะ หน้าวัดเชียงคุ้มค่ะ จะเป็นแหล่งรวมของกินเล่นของคนเชียงตุงและวัยรุ่นหลายๆคนนะคะ เขาจะมากินกันที่นี่ ขายอะไรบ้าง มีข้าวซอยน้อย มีก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยว มีขนมจีน มีสาคูไส้หมู มีข้าวเกรียบว่าว หิวแล้ว แขกว่าไปกินดีกว่า อ๋อ แล้วมีน้ำอ้อยคั้นสดๆด้วยค่ะ หิวแล้วล่ะค่ะ ไปละหนาวด้วย ชิมจานแรกด้วยข้าวซอยน้อยค่ะ แขกสั่งว่าไข่ ไส้กรอก ผัก น้ำตาล ผงชูรส น้ำส้ม พริก กินทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิม ร้อนๆน่ะ น่ากินไหมคะ นี่ให้ดูแบบ แป้งสดๆ เยิ้มๆแบบนี้ เคยมาสั่งครั้งหนึ่งบอกว่าไม่ใส่ผงชูรส ไม่อร่อย ต้องใส่จริงๆค่ะ แล้วไข่เยิ้มๆอ่ะ อากาศหนาวๆ กินแป้งอุ่นๆ ไข่หอมๆ ไส้กรอกผักๆ เมื่อมาแล้วค่ะ ก็จะลองชิมทุกอย่าง เริ่มจากอันนี้ก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นทำจากข้าว แล้วผัดกับขมิ้น แล้วก็ใส่ ผักหัวหัวที่เราเห็นในตลาดนะคะ เรียกว่าอะไรไข่ก็จำไม่ได้ซะแล้ว อสู่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ ยำกับถั่วเน่า น้ำส้มมะขาม ถั่วลิสงป่น อร่อยมากค่ะ รสชาติสดชื่นมาก เอาละ คุณผู้ชมคะแขกจะดูตะกะเล็กน้อยเพราะว่า แขกอยากมีประสบการณ์ กับอาหารทุกอย่าง ค่ะ นี่เป็นสิ่งที่แขกไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ เรียกว่าข้าวยองห้วย สาบานค่ะ ว่านี่คือของกินเล่น ทำจากแป้งข้าวเจ้า ผสมหมูต้ม ผสมต้นหอมนะคะ ห่อใบตองนึ่ง เวลากินค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ก็เป็นพริกตำนะคะ พริกแดงตำกับน้ำส้ม แล้วก็พริกป่นผัดน้ำมัน คนๆเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ราดลงไป เราชอบรสจัด เราจะราดให้มันเจิงนองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ กลิ่นหอมใบตองเนี่ยมัน เรียกน้ำลายมากเลยอะ เป็นกลิ่นแป้ง กลิ่นใบตอง แล้วก็เป็นความอุ่นๆ หยุ่นๆ นุ่มๆ มีกลิ่นหอมต้นหอมนิดนึง แล้วก็ตัดกับความเผ็ดความเปรี้ยวของน้ำจิ้ม เหมาะที่จะกินในฤดูหนาวมากๆ อร่อย ถั่วลันเตา ตอนนี้แขกอยู่ที่บ้านปางวายค่ะ ก่อนถึงดอยเหมย หมู่บ้านนี้จะปลูกสตรอเบอรี่ แต่ว่าไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ เนื่องจาก เขาจะไม่ได้ใช้ปุ๋ย ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ก็จะปลูกไปตามสภาพเท่าที่ได้ แต่ว่าเราจะได้กินสตรอเบอรี่ออร์แกนิกนะคะ ลูกเล็กๆ รสชาติดีมากๆ แล้วนอกจากนี้นะคะ จะเป็นผลผลิตที่เขาเอาไปหมักนะคะ ทำน้ำสตรอเบอรี่ด้วย